สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้
ค่ะ
เข้าเมืองอุทุมพรนะครับวันนี้เป็นวันพระก็เลยได้มาเดินตลาดอุทุมพรนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศมาซื้อของจริงๆพาแม่มาหาหมอวันนี้หมอนัดพอดีแต่ว่ามาส่งแม่ไว้ก่อนแล้วเราจะกลับไปวัด นะครับวันนี้วันพระเดี๋ยวไปหาซื้อของกันระหว่าง การเดินทางไปวัดนะครับ นะครับเดี๋ยว ดูบรรยากาศด้วยกัน
ตลาดเช้า
ตลาดเช้า
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วก็ซื้อของระหว่างทางไปวัดนะครับ ไปไปทำบุญด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้มาเดินตลาดเช้าอุทุมพรนะครับซื้อข้าวจี่ นี่ครับบรรยากาศตลาดเช้าถนนศรีอุทุมพรนะครับหลังอำเภอ ก้อนละ
ห้าบาท
ห้าบาทนะครับ บรรยากาศเช้าๆ ขายตั้งแต่จังโมงครับนี่ครับ
ขายตีสาม
โอ้ตั้งแต่ตีสามนะครับ
หอดหกโมง
ฮอดหกโมง
เอาหนูเอาเอาแม่สองค่ะเพราะว่าใส่ถุงต่างหากเนาะ
นี่ครับ บรรยากาศตลาดเช้า หลังอำเภอ พอหรือยังเอาอะไรอีก
คือกับเขาวในวัดต่อ
กับเขาไปซื้อต้มดีล่ะ
ไปซื้อต้มเนาะไป
เออนะ ข้าวแล้วครับคุณยายก็ย่างต่อย่างต่อข้าวจี่คลุกไข่นะครับ ในมูนมาครับนี่
มูนค่ะ
โอ้ข้าวจี่มูนนะครับข้าวจี่สมัยใหม่ละ
ค่ะ
อืม
ครับผมขายคุณยายขาย
ถ้าบ่มูนมันจะแข็งกินบ่ได้ค่ะเป็นเม็ด
นี่นะครับสต็อกเต็มเลยโอ้ย่างไปเรื่อยๆป่ะครับเก็บจะม่วงมานี่ครับ
อันนี้ค่ะย่างเก็บแล้วสิเก็บล่ะ
โอ้
มื้อนี้มันขายบ่ค่อยได้หยังมันเงียบแรง
เขาย่านฝนตกบ่
โควิดหลายคนติดหลาย
โอ้โควิด โอ้ระบาดระบาดหลายเนาะแถวอำเภอเท่า
หลายแรง กินเรือนใดก็เบิดทุกคนเลย
โอ้แต่ปกติก็ขายดีอยู่เนาะ
ขายดี
ครับผมขอบคุณครับผมครับคุณยายครับครับ
อาณาเทศกาลข้าวจี่นั่นเบิดอยู่มื้อละกระสอบ
โอ้ ครับเรา เลยเลี้ยวขวาออกมาทาง แยกสองสองหกครับแยกอุทุมพรพิสัยนะครับจะซื้อดอกบัวนะครับพอดีเห็นดอกบัว วางขายอยู่ริมทางนะครับ บางวันก็เห็นนะครับส่วนมากก็จะมาวันโกนนะครับก่อนวันพระเดี๋ยว ชะลอดูว่า อยู่ตรงไหนเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับ ดอกบัว เอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นอยู่เนาะ นู่นข้างหน้านะครับ ไม่มั่นใจก็เลยชะลอรถดูนะครับนี่ดอกบัว ซ้ายมือเดี๋ยวเราจะซื้อไปถวายพระเอ่อไปไหว้พระกันนะครับ อยู่เยื้องๆตรงสหกรณ์ อุทุมพรพิสัยนะครับตรงนี้ เจ้าของน่าจะอยู่ข้างใน เอาเรียกเรียกเรียก ดอกบัวหน่อยครับ
ดอกบัวหน่อยค่ะ
โน่นโน่นโน่นอยู่หลังสวน
ซื้อดอกบัวหน่อยค่ะ
มาแล้วนะครับ
อ๋อนี่เป็นก็ทำเป็นกรรมมาอยู่แล้ว
ทำเป็นกรรมไปแล้วนะครับ หาเลือกเลยนี่นะครับ ถนนสองสองหกเลยแยก เอ่ออุทุมพรพิสัยมา อยู่ตรง สหกรณ์การเกษตรอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับตรงข้าม ตรงข้ามเลยนะครับ ร้านดอกบัว นี่คือทางไปศรีสะเกษนะครับสองสองหกนี่แหละครับถนน ครับ ดอกบัวหน่อยครับ กำละยี่สิบนะครับสามดอก
กำละสิบ
อ๋อกำละสิบเหรอ
กำละสิบครับกำละ
มีขายทุกวันโกนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ปลูกเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ข้างหลังบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มีตลอดหรือเปล่าครับ
ตลอด
โอ้
ขายทุกวัน
กับวันพระกับวันพระครับ
วัน วันโกนกับวันพระ
ขายเฉพาะวันโกนกับวันวันพระริมถนนสองสองหกตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยว เอ่อมีโอกาสจะมาถ่ายข้างใน
ครับขอบคุณครับ
มีมีเบอร์โทรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเบอร์โทรเอาจำไม่ง่ายเลยก็
ครับ
หน้านี่ไง
วันโกนกับวันพระตรงข้ามสหกรณ์อุทุมพร
ครับ ตรงตรงข้ามหน้าสหกรณ์ครับ
อุทุมพรพิสัยโอ้ทำมากี่ปีแล้วครับนี่นาบัว
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ครับ
โอ้ก็ถือว่า
ข้างใน
ครับ
เราจะได้ใช้ในวันสำคัญทางศาสนาใครต้องการดอกบัวก็มาซื้อที่นี่ที่อุทุมพรพิสัย
ใช่ครับ
นะครับโอ้ก็ถือว่า
วันหลัง ข้างใน
ถือถือว่าได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมด้วยแล้วก็ได้ไปไหว้พระกันในวันพระขอบคุณครับนะครับ นี่คือถนนสองสองหกนะครับ เนี่ยเมื่อวานเราเจอรถนันทวันอยู่ตรงนี้ มาซื้อมาเติมน้ำมันก็เลย ถือว่า มีโอกาสได้ทักทายทีมงานของนันทวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไอศครีมปราสาททองด้วยนะครับไอศครีมกะทิสดตรงนี้นี่ตรงเต็นท์เนี่ย มาขายทุกวันเลย นะครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างเฟื่อง
อร่อย
เออ
มันเป็นมันๆเนี่ยนะ
มันมันดีเนาะกะทิสดไม่ค่อยมีนะบ้านเรา
หอมๆ ใช่ใช่
ตรงนี้ตรงช่วงบ้านสำโรงนะครับ ถือว่า ได้ออกมา อำเภอเช้านะครับเพื่อมาส่งแม่ หมอนัดประจำเดือนนะครับสองเดือนนัดทีก็ได้มา ส่งแม่ก่อนแล้วก็เข้าไป ทำบุญที่วัด แล้วก็จะกลับมารับตอนที่ทำบุญเสร็จนะครับเป็นเป็นวันพระก็ตั้งใจมันเป็นความตั้งใจที่ต้อง เอ่อถ้าไม่ได้ไปไหนหรือว่าติดธุระอะไรก็จะพยายาม ไปทำบุญที่วัดให้ได้ครับตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ถือว่ามา ให้เห็นบรรยากาศของอำเภออุทุมพรพิสัยในการเดินทางนะครับช่วงระยะสั้นๆแต่ว่า ก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ การเดินทางสัญจรในเขตอำเภออุทุมพรพิสัยตรงนี้คือ ช่วงถนนสองสองหกนะครับช่วง บ้านแกนะครับ บ้านหนองแคนบ้านแกนี่นะครับขวามือเราเฟื่องฟ้านะครับได้ ไม่มีดอกแล้วตอนนี้ อืม ซ้ายมือก็บ้านยางเอือดนี่แหละครับไปสวนอินทผลัมอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับอยู่ซ้ายมือนี่แหละเดี๋ยวอีกสักช่วงหน้าฝนก็จะมีแล้วอินทผลัม นะครับ ที่เห็นร่มแดงๆก็เป็นซุ้มขายของฝากนะครับหอมกระเทียมนะครับ ของขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ถ้ามีโอกาสผ่านมาผมก็จะแนะนำนะครับใครจะผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะซื้อได้นะครับ เป็นของฝาก ชื่อดังนะครับไม่แพ้ทุเรียนจริงๆหอมกระเทียมเกิดก่อนทุเรียนนะครับเพราะว่า มันเป็น ดินที่ปลูกแล้วดีนะครับหอมมีกลิ่นฉุนกระเทียมมีกลิ่นฉุน ของเมืองศรีสะเกษนะครับ หลังๆก็มีทุเรียนขึ้นมา ดังโด่งดังนะครับ อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์นะครับทุเรียน อำเภอยางชุมน้อยอำเภอราศีสไลย อุทุมพรพิสัย เมืองจันทร์โพธิสุวรรณนี่ปลูกกระเทียมหอมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเศรษฐกิจจริงๆก็หนุ่มครับยางชุมน้อยราศีสไลย ที่ทำเป็นพาณิชย์จริงๆนะครับหลังจากทำนาเสร็จก็เป็นทุเรียนนะครับ เอ้ยเป็นหอมกระเทียมแหมพูดถึงทุเรียนแล้วไปนู่นเลย <laughs> นะครับ เราจะถึงสี่แยกบ้านส้มปล่อยนะครับน้อยนะครับ สี่แยกบ้านส้มปล่อยน้อย แยกนี้ก็ โอ้เอ่อใหญ่ขึ้นนะครับ ทำ เพิ่งเสร็จเมื่อปีนี้เองครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวเพิ่มเติมอีกสัก อย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่อย่างหนึ่งนี่เพราะว่าไม่ไม่มีกับข้าวเมื่อกี้ตลาดก็ไม่ได้เข้าไปลึกนะครับเพราะว่า เราก็ save ตัวเองด้วยไม่ได้ไป ไปเดินเข้าไปข้างในนะครับเพราะแม่ค้าก็ยังกลัวเลยแต่ก็ต้องสู้นะครับทุกคน ต้องทำมาหากินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือยังนะครับเจ็ดโมงสิบนาทีครับตอนนี้ นี่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงก็มาอยู่ซ้ายมือนะครับแต่ก่อนอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับมุมทางไปศรีสะเกษนะครับนี่ก็มาอยู่ย้ายมุมนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นมากนะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาเพื่อจะมาซื้อ เอ่ออาหารอีสานมีเขาเปิดหรือยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน น่าจะได้อยู่นะ ร้านเงียบๆอยู่ น่าจะยังไม่มา เจ๊บนนะครับเนื้อสด ตรงนู้นนี่ ขายเนื้อสดด้วยครับ แต่ก่อนจะเป็นลุงหอมนะครับ สมัยลุกลุงหอมลุงหอมขอถ่ายคลิปไม่ได้ครับ จะเป็นลุงยุคลุงหอมนะครับ ตอนนี้ก็มารุ่นหลานมาทำต่อนะครับ นี่รุ่นหลาน เราก็ได้อาหารนะครับ อาหารเพื่อเป็นต้มกับก้อยนะครับ เอ้ย เป็นอ่อมกับ ก้อยนะครับ ก้อยคั่วนะครับ ตรงนี้เราจะผ่านช่วงบ้านสวนฝ้ายนะครับ เลยบ้านดอนแดงมาก็จะมีตลาดนัดโคกระบือนะครับ เฉพาะวันศุกร์กับวันจันทร์นะครับ นี่นะครับคือวิถีชีวิตของพ่อค้าวัวพ่อค้าควายนะครับ แล้วก็ เอ่อเรียกว่าเป็นเศรษฐีนะครับนี่ การลาย เอ่อเศรษฐกิจที่นี่ดีมากเลย ถือว่าดีมากนะครับ มีแต่รถคันหรูๆ มาจอดนะครับนี่ นี่ตลาดนัดโคกระบือ มา น่าจะยี่สิบกว่าปีนั่นนะครับ ที่มีตลาดตรงนี้นะครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับ รถ รถจอดริมถนนนะครับ ก็ถือว่าระหว่างทางการเดินทางของเช้าวันนี้นะครับ มา อ่าแล้วก็มาบันทึกการเดินทางมาส่งแม่ไปโรงพยาบาล แล้วก็กลับมาจากอุทุมพรพิสัยเพื่อจะไปทำบุญที่วัดก็ถือว่า ได้มาเก็บบรรยากาศแล้วก็ได้มา ซื้อของไปทำบุญด้วยกัน แล้วก็ขอส่งบุญส่งใจไปให้กับท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านสำหรับวันพระวันนี้นะครับ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤต จากโควิด สิบเก้า แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ